สบายดีทุกคนคลิปนี้มามองเอลิทเอลินก็จะส่วนทุกคนม่าเฮ็ดน้ำมันกระเทียมเจียวแบบนี้เก็บไว้กินดนๆเลยเนาะทุกคนเนาะก่อนอื่นเหมือนเขากะจิมาปอกกระเทียมกันก่อนเลยเนาะทุกคนเนาะทุกคนก็สามารถกับปริมาณได้เองเลยเนาะทุกคนเนาะว่าจะเฮ็ดปริมาณน้อยหรือไล่เนาะจะเฮ็ดน้อยหรือไล่ก็เฮ็ดวิธีเดียวกันเลยเนาะทุกคนเนาะ คลิปนี้มามองเอลิตอลินก็มีเคล็ดลับมาบอกทุกคนน้อว่าเห็ดวิธีได้กระเทียมเจียวข้องเห่าจานอย่างคงควมกอบอยู่ตลอดนะทุกคนนาะปะไว้ดนซัาไดกันยังกอบอยู่นะทุกคนเนาะแล้วน้ํหมันก็บบเมนหืนอีนาะทุกคนนาะเก็บไว้ได้ดนขนาดน้เลยทุกคนบว่าเห่าจะใส่กับเมนูยังกินกระเซฟนะทุกคนนาอเห็ดเก็บปะไว้แบบซีง่ายและสะดวกนะทุกคนนาอต้องการกินยาใดก็ได้กินนะทุกคนนาอ ใส่ฝือบอรหรือว่าใส่ข้าวเปียกบอรหรือว่า,าลวกมีข้าวแล้วเอามาขุกใส่กับมีกินหรือว่าใส่กับเกี๊ยวที่หั่ลวกหรือนึ่งนะทุกคนเนาะแซบแซ่ทุกคนแต่นนี้เขาปอกกระเทียมแล้วเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเนาะวันนี้เขากจ็จีเอากระเทียมมาบดกันเลยทุกคนบดแบบว่าบดตรงถ้าแลกไล่นะทุกคนเนาะบดผอยาบนะทุกคนเนาะ ให้ได้ประมาณนี้นะทุกคนเนาะได้แล้วเรียบร้อยแล้วก็จะเอาเทใส่สามปะไว้ก่อนนะทุกคนเนาะเทใส่สามปะไว้แล้วเรียบร้อยแล้ววันนี้เฮาก็จีไปตั้งกระทะใส่น้ํามันลงไปเลยทุกคนมะมองเอลิทเอลินก็เลือกใส่เป็นน้ํามันมะกอกนะทุกคนเนาะทุกคนก็สามารถเลือกได้ตามใจมากในนะอ จะใส่เป็นน้ำมันพืชแบบใบกระดเลยเนาะทุกคนเนาะแล้วเขาก็จะปะน้ำมันให้เห่าฮอนปานกลางแล้วเขาก็จะใส่กระเทียมของวเหาลงไปเลยทุกคนค่อยๆใส่เทือและน้อยแบบสีนอถ้าใส่เหมิดบัดเดียวเลยแล้วน้ำมันมันก็จะเฟือดออกหม้อเนาะทุกคนเนาะแล้วเขาก็จะเจียวกระเทียมของวเห่าไปจนกลัวว่ากระเทียมของวเหามันจะแห้งเป็นซี่เรื่องทองกอบเนาะทุกคนเนาะเขาก็จะขนตลอดเลยเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้กระเทียมเจียวขึ้เขากาเริ่มเรื่องทองงามดีแล้วน,นะทุกคนเนาะได้แบบนี้แล้วเรียบร้อยแล้ววันนี้เขากาจีตักกระเทียมเจียวขงาาองเขาอกพักปะไว้ก่อนเลยทุกคน เวลาเราตักกระเทียมอ้กแบบสีขาก็จะพยายามาเคลียให้มันสะสะออกแบบสีเนาะทุกคนเนาะบ่ให้มันกองกันอยู่บนเก่าเนาะถ้ามันกองกันอยู่บนเก่าแล้วกระเทียมขังวเห่ามันก็จะอับขวมหอนและเห็ดให้กระเทียมเห่าไม่เข้าไปอีกตืมและจะเห็ดให้กระเทียมขังเห่ามันคมเนาะทุกคนเนาะเห่ากระบายขวมหอนให้มันออก จับกกันแบบซีเลยทุกคนได้แล้วเรียบร้อยเล้ว,วันนี้เราก็จะเอาผักปะไว้ก่อนเนาะเล้ว,วันนี้เราก็จะมายกน้ำมันข้าวเห่าออกผักปะไว้ให้น้ำมันข้าวเห่าดบควม้อนลงอยู่ประมาณ 65, 70าเปอร์เซ็นต์นะทุกคนนะเนาะเราเราก็จะมาเคีย์กระเทียมข้าวเห่าให้ระบายควม้อนออกแบบซีเ้นเดียวกันนะทุกคนเนาะให้คงควม้อนอยู่ประมาณ 65- 70%เปอร์เซ็นต์นะทุกคนเนาะ เขาก็จะวัดน้ำมันด้วยการเอามือไปฟิ้งน้ำมันเบิงว่าอ่ามันจะบวมไหลแล้วถ้ามันอยู่ขวมฮอนระดับ65 70%แล้วเขาก็จะเอามาเทใส่กับกระเทียมเจียวข้าเหาแบบนี้เลยทุกคนให้ได้แบบนี้แล้วเรียบร้อยแล้วเขาก็จีพักอ่ากระเทียมเจียวของวเห่าปะไว้ให้เย็นเลยนะทุกคนเนาะตอนนี้น้ำมันกระเทียมเจียวของเขาก็เย็นสนิทแล้วนะทุกคนเนาะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะทุกคนเนาะ ถ้าทุกคนเห็ดแบบนี้จะเห็ดให้กระเทียมเจียวของเห่าคงขวมกอบอยู่ตลอดนะทุกคนเนะาะน้ำมันกระเทียมของเห่ามันเย็นดีแล้วเรียบร้อยแล้เรากจะตักใส่ขวดไซโลแบบนี้เลยนะทุกคนเนาะ มามองเอลิตเอลินก็เห็ดวิธีนี้เก็บไว้กินตลอดนะทุกคนเนาะเวลาเอามากินยำได้กระเทียมกระกอบอยู่ตลอดน้ำมันก็ห้อมหอมทุกคนอ่าก็เลยมาแนะนําวิธีดีๆแบบซีมีเคล็ดลับดีๆมาบอกทุกคนแบบนี้เนาะทุกคนเนาะทุกคนก็ลองเอาไปปรับใส่เฮ็ดิึงเด้อทุกคนเด้อ สำหรับคลิปนี้มามองเอลิทเอลินก็บมิยังไล่นะทุกคนเนาะมามองเอลิทเอลินกอจิ้อจบคลิปนี้เนาะเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าโอวาอาเบียงโต